อดีตสตาฟผู้ฝึกสอนตราด FC นำนักเตะซ้อมเทคนิคการบุกเพื่อทำประตู ที่สนามกีฬากลางจังหวัดตราดนายสมศักดิ์ปาลอลาน อดีตผู้ช่วยโค้ชตราด FC และนายเสมียนเจ้าหน้าที่ทีมได้ทำการฝึกซ้อมนักเตะตราด FC เป็นวันที่ 7 หลังจากทีมตราด FC ยังไม่มีโค้ชที่จะเข้ามาฝึกสอน จึงได้เดินทางมาช่วยฝึกซ้อมเป็นการชั่วคราว ซึ่งการฝึกซ้อมในวันนี้ได้แบ่งนักเตะออกเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มแรกรวมตัวกันที่กลางสนามแล้วให้นักเตะ 5 คนทำการส่งบอลจังหวะเดียว 5 จังหวะ คนแรกเป็นแดนหน้าส่งลูกให้ปีก คนที่ 2 แล้วปีกลงมาเข้ากลางส่งยาวให้ปีก และวิ่งตามลูกไป แล้วโยนเข้ากลางแดนหน้าที่เริ่มเล่นคนแรกวิ่งเข้าชาร์จในจังหวะสุดท้ายเพื่อยิงประตูและให้ทุกคนฝึกเช่นนี้เป็นเวลา 30 นาที อีกกลุ่มหนึ่งเล่นริมสนาม และคนแรกส่งลูกขนานกับเส้นข้างสนาม แล้วคนแรกวิ่งไปรับ แล้วส่งให้ปีกเข้ากลางที่วิ่งไปรอลูกหน้าประตูแล้วยิง ซึ่งทั้งสองกลุ่มทำการฝึกซ้อมเช่นนี้เพื่อให้เกิดความเคยชินและสามารถเข้าทำประตูคู่แข่งได้หลากหลายมากขึ้น